สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเนยถั่วกันค่ะ ซึ่งถั่ววันนี้ที่เฟิร์สเลือกใช้ก็จะเป็นอัลมอนด์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีอัลมอนด์นะคะ ก็สามารถใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วลิสงปกติได้เลยค่ะ การที่เราทำเนยถั่วเองนะคะ เราก็จะรู้ส่วนผสม และเราก็สามารถเลือกที่จะไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำมันลงไปนะคะ ก็จะทำให้เนยถั่วของเราเนี่ยดีต่อสุขภาพของเรามากขึ้น แล้วก็วันนี้นะคะเฟิร์สก็จะแถมเมนูขนมหนึ่งเมนูไปค่ะ โดยการที่เราจะใช้เนยถั่วที่เราปั่นไปเนี่ยลงในโถนะคะ มันก็จะมีพวกเนยถั่วที่ติดอยู่ตามก้นโถใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ล้างให้เสียเปล่าไปค่ะ เราจะนำส่วนนั้นเนี่ยมาทำขนมต่อค่ะ ซึ่งขนมตัวนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
เราก็จะปั่นจนให้เขามีความ smooth แล้วก็ creamy มีเนื้อที่เนียนเลยนะคะ และถ้าอยากให้เนยอัลมอนด์ของเรามีเนื้อที่เนียนมากขึ้นนะคะ เราก็จะปั่นกันอีกรอบค่ะ ทำเนยอัลมอนด์เสร็จแล้วเราก็จะมาทำขนมกันต่อค่ะ Almond Butter Blondie ขนมสุดอร่อยและ healthy ของเรา ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยหนึ่งฟอง ตามด้วย แป้งอัลมอนด์สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา กล้วยหนึ่งลูกค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลย